สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KRK Channel นะครับ วันนี้ก็เป็น part 2จาก part ที่แล้วนะที่ผมตะลุยด่านแล้วก็ได้ 73 คะแนน หมายถึงตายนั่นแหละ ไม่ใช่คะแนนหรอก <laughs> โอเคเนยต้องตายให้ได้ 72 นะ
อ่ะฮะ
โอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็จัดปุย
มาเลย
เอ้าโอ้โหมาถึงก็ ตกตายเองนะคุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละ เอางี้ด่านนี้เนี่ยผมจะปล่อยให้เนยนะครับ แบบตายเอง ด่านนี้ก็มีกูจิโปนะครับ เป็นคนสร้างแล้วก็น้องบีนะครับ น้องแบงค์ของเรานะครับผม
อืม
เฮ้ยอ่ะให้เลยเนี่ยเห็นไหมมันตายเอง <laughs> ไม่ต้องทำอะไร ด่านนี้ทำมาเพื่ออะไรป้ายเนี้ยถามจริง ไม่ต้องเลย ไม่ต้อง ตาย3แล้วเนี่ยโดยที่ผมไม่ต้องกดป้ายเลย
<laughs>
ตาย4ด้วยดูดิ <laughs>
ตัวมันยากอ่ะ
หรอ ยากเหรอ สงสาร โอ้โห ตายอีกแล้ว ตายไป9แล้วนะ
<laughs>
คนสร้างนี่ถึงกับต่อสะพานต่อเสริมอะดูดิ โอ้โห คือแบบเขาเห็นใจเธอขนาดไหนอะ
เออเออ
เฮ้ย
โอ้โหอย่างง่ายอ่ะ
โอ้โห easy เปล่า
ว้าวง่ายมากอย่ากดนะ
กดหน่อยละกัน
อื
ไม่
ม
กดก็ตายไปแล้วอ่ะ
อ้าง่ายจังไปแค่เก้าเอง
9 ด่านนี้อะไรปึ๊บ ดิไปดิ
ว้า
ผ่านนี้ด่านง่ายๆไปดิ
ว
อันแน่ ผ่านไปง่ายเกินเอาดิครับ
<laughs> อันนี้อะไร
ไม่รู้จำไม่ได้ อุ้ย
อี
อันนี้นี่ มีการเล่นลิ้นนะอันแน
<laughs>
่ อันแน่
อ้า
อันแน่
อาจารย์ไอ้
ว้ายเนี่ยมึงกดรัวๆอย่างเงี้ยมึงคิดว่ากูจะผ่านได้ปะล่ะอย่างเงี้ยอ่ะ เอาดิ
<laughs>
ไปดิ เราก็จะฆ่า
อ้าเอา
เรียบร้อยแตกครับแตกเรื่อยๆ
<chuckles>
เอางี้ถ้าผ่านด่านแรกก็ได้ก็บุญแล้ววะ
<chuckles>
เอาเลยเนี่ยกดเรื่อยๆเนี่ยอ่ะเอาเลย อ่ะเรียบร้อย
ตัว
เอาง่ายๆคือผมจะแบบ
เอ๊ะ
จะ AFK
<chuckles>
เมาส์นะ เอาดิ
แล้วเขาจะ
โดดเลย ยังไงก็ตาย ผมไม่ต้องมองเลยนะว่าเขาตายหรือเปล่า
ไม่ตาย ฮะ ฮะ
ผ่านยัง
<laughs> ผ่านแล้ว
เฮ้ย อะไรวะ
<chuckles> เขาเก่งไง
เอาดิ
อันนี้อะไรวะ
ไม่รู้จำไม่ได้โดดไปเถอะเรียบร้อย
อุ๊ย <chuckles>
ไปทางไหนผิดทางเอ้ยผิดทาง
<chuckles> อ้าวทางนี้เหรอ
แน่ จะโดดแล้ว
โย่
โอ้อันนี้ก็ตายตกตายเองด้วย เอาง่ายๆเลยเอางี้เดี๋ยวผมจะหลับตานะ
เขาตายแค่ 14 เอง
ฮึบ ผมหลับตาคลิกเลย นั่นแน่นั่นแน่ จังไดล่ะหมอ
โอ้ ยตัว ให้เวลาเขาก่อน
ถ้าเกิดคิดว่าเนยชนะผมนะครับก็ พิมพ์มานะพิมพ์มาว่าเนยชนะเชียร์เนยอะไรก็ว่าไป อุ้ยผ่านเด้อผ่านเด้อ
รีบๆกดดิ <chuckles>
รีบๆกดกดให้ก็ได้ รีบๆกด
ไม่ใช่โอ้
รีบๆกด
ยไม่ใช่อย่างนั้น <chuckles>
<laughs> เอาดิเอาดิ
<chuckles>
เฮ้ยชืบนั่นแน่ เกือบตกนะเราอ่ะ
<chuckles>
เฮ้ อันแน่เอ้ยเอ้ยรอดว่ะรอดว่ะ รอดเลยรอดเลย อ่ะรอดรอดไม่รอด
ตัวเขาก็จะผ่านมาได้
เธอรู้จักครูสิตางมั้ง
อ้า
รู้จักครูสิตางมั้งกฎแห่งแรงดึงดูดอ่ะ
รู้จักแต่ครูสิยาย
เนี่ยกฎแห่งจักรวาลอ่ะนี่เป็นไง
โอ้ย เฮ้ยแชมป์อย่าเพิ่งกดตอนนี้เขาเข้าไปก่อน
ได้เลย กฎแห่งจักรยานนี่นี่
<chuckles> กูบอกให้กูเข้าไปก่อน
อุ้ยอุ้ยตกใจครับครับครับ
<chuckles>
เรียบร้อย
ตัว
เฮ้ยเป็นคนคุมก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
เขาเข้าไปก่อน เฮ้ย
อะไรเหรอ
พ่อมึงตาย
อุ้ยด่าพ่อด้วยมา โดดเลยด่าพ่อขนาดนี้โดดตายห่าเลยอุตส่าห์จะปล่อยแล้วนะเอาจริงๆอุตส่าห์จะปล่อยแล้ว
<chuckles> <chuckles> มึงไม่ปล่อยกูหรอก
ปล่อย
ขอพักกินขนมก่อน1 นาที
ได้ด้วยเหรอวะถามจริงนี่ cast เกมหนูเนี่ยนี่ cast เกมคนกำลังดูเธอแบบตื่นเต้นอยู่นะ
อร่อยบางบอล ไอ้ควายบายบายบายง่งงง
นี เอาดิเอาดิ เย้ยแน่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 เย้ย
<chuckles> อุ้ย <chuckles>
<laughs> เอาดิ กล้าป่ะ
<chuckles>
แน่แน่ <laughs> เอาดิ เอาเฮ้ย
โอ้ตัวให้เขาไปเถอะ
ได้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 ตายครบ30ก่อนแล้วจะปล่อยนี่ไป ด่านนี้ยากมาก โอ้มึงทำกับกูไว้แสบมากเลยด่านนี้
<chuckles>
เอาเลย
กดดิ <chuckles> เขาร้อยเลยกดก่อนอ่ะ
ไม่ เอาอะไรวะเนี่ย
<chuckles> ถ้านึกว่าจะกระโดดไปตรงนั้นได้อ่ะ
เกินไป เอาเลย
<chuckles> มึงกดสักทีเถอะ
ไม่กด กูจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเรียบร้อย
<laughs>
<laughs> เอางี้ดีกว่าโดดให้ผ่านด่านนี้โคตรยาก
แก้แค้นเขาเหรอ
โดดให้ผ่าน ให้โดดเลย เนี่ยแล้วก็ตกตาย เผลอๆแบบเกินด้วยซ้ำมั้งแค่ด่านเนี้ยด่านเดียว70แล้วมั้ง73แล้วมั้งเกินแล้วมั้ง เนี่ยโอ้ยตายเรื่อยๆ ตายอีกอ่ะยัง เอาเลยเลยเลย เอาเลยเลยเลย เอ้ยไม่เลยเว้ย เอาเลยให้โดดธรรมดาไม่กดป้าย เฮ้ยใครโดดให้อ่ะ ใครโดดให้อ่ะ
โดดเอะ ตัว
<laughs> เชื่อแล้วเชื่อแล้วว่าโดดเองเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
<chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
เอ้ย <chuckles>
เหมือนได้แต่ไม่ได้อ่ะโง่เกินเอ้ยเฮ้ยโดดด้วยเฮ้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 ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วไงต่อ อุ้ย ตายนะ โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วโดดมาแล้วโดด <laughs> ชึบโดดมาแล้วโดดมา อะไรอ่ะ
<chuckles> ไม่เอาแล้วขี้เกียจแล้วเนี่ยไม่เอาเล่นแล้ว
ไม่ได้ต้องเล่นให้จบเราไม่กดให้
ตัว
<laughs> เราไม่กดให้เราไม่ทำอะไรเลยค่อยๆตั้งสติตั้งสติ
แชมป์มันยาก
ตั้งสติตั้งสติ อุ้ยแค่นี้จะไปเลี้ยงลูกได้ไงลูกใกล้โตแล้วอ่ะลูกใกล้คลอดแล้วอ่ะถ้าเล่นแค่นี้ไม่ผ่านไม่รู้จะทำอะไรกินแล้วอ่ะ
ใกล้หาตั้งหลายเดือนมันเกี่ยวอะไรกับเกม
เกี่ยวมันเกี่ยวก็คือการที่คุณมีสมาธิกับการ
โอ้ย
ทำสิ่งนั้นหรือเปล่าแค่นั้นเอง เฮ้ย เห็นไหมเลี้ยงลูกได้แล้วเนี่ยเห็นเปล่า
โอ้ย
มันคืออะไรวะมันคือน้ำเหรอ
ห้ามโดนน้ำไง
อ๋อโอเค
กูจะบอกมึงทำไมเนี่ย
นั่นดิกดรัวๆ
<chuckles>
กดรัวๆกดรัวไม่ได้ใช่แล้วเธอจะทำอะไรอ่ะ
รัวไม่ได้
อ๋อผ่านง่ายจังวะด่านนี้โอ้โห กูตายโง่อีกแล้ว เอาเลยด่านนี้ยากมากบอกตรง
ไว้
<laughs>
โอ๊ย
มึงทำกับกูไว้แสบมากไอ้ด่านนี้ยากยากไหม ด่านนี้ได้ง่ายง่ายง่ายมากเลย
เอ้าเขายืนอยู่ตรงนั้นแล้วมันแทงเขาได้ไงอ่ะ
ก็แทงได้ก็มันโดนเนี่ยก็มันโดนอย่างเงี้ย เห็นเปล่า
<chuckles> กูใกล้จะไปถึงแล้วเชียว ทำไมเขาเธอต้องให้เขาตายเท่าเธอด้วยอ่ะ
<laughs> ก็เราจะได้ชนะเธอไง ไม่กดไม่กด
<chuckles> ตอแหลเอ้ย เอ้ยทำไมได้
โอ้โหด่ากูตอแหลเฉยอ่ะ
<chuckles> ว้า
เรียบร้อยอ่ะเดินเลย ฮันแน่จดจำ
โย่ โย่ อ้าว
เรียบร้อย <laughs> ด่านนี้สัก60แล้วกันเนาะ
<chuckles>
<laughs>
กดเจ้
กดนั่นเน่ อะจืบอะจืบ เอาดิ <laughs> ไม่กด <laughs> ไม่กด
อ่า
<laughs> ยังไงก็เป็นเธอ
<chuckles> เฮ้ย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ก็ใช่สิก็มึงกดอยู่อย่างนั้นนะมึงจะทำอะไรอ่ะ
ได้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 พูดถูกพูดถูก
กด
กดอีกไหม อุ้ยโอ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 ้ยสะดุดขี้มดตายโอ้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 ย
<chuckles> รีบๆกด
ไม่กด
กด
ไม่กด
เอ้ยกดเร็ว
ไม่ยอมกด
เอามาแล้วเนี่ย
กดก็ได้อุ้ยเกือบเหยียบแล้วนะอุ้ยเธออีก13ครั้งเธอก็แพ้เราละอะเธอเดินมาเลยแล้วให้ผ่านด่านเนี้ย
จริงเหรอ
เออ มา
ว้าย
อุ้ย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 ด่าแรงโพดเด้อ นี่แตกไปแตกไปปากเสีย ปากเสียต้องไปซ่อมปากนะ
<chuckles> โอ้
อันแน่ตายเฮ้ยด่านนี้ยากจริงบอกตรงรักจุงเบยเลยอ่ะเอาดิ
โอ้
โห โหเป็นไงเราผ่านได้ไงก็ไม่รู้นะยังงงๆอยู่เนี่ย
อ๋อ <chuckles>
โคตรงงตัวเอง ดูดิขนาดแบบเราไม่เข้าไปใกล้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
มันต้องอย่างนี้ดิ เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายว่ะ
ไว้
เฮ้ยมันมีที่ เฮ้ยมันมีที่แอบด้วยเหรอเฮ้ยมันมีที่แอบเหรอเฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ย
เอา นี่ดิ เอา มีที่แอบแล้วกูตายได้ไงเนี่ย
ก็เรากดรัวๆโอเค
มึงจะกดหาอะไรโอ๊ะ โอ๊ยมึงจะกดเร็วๆทำไมให้เวลาหายใจบ้าง
ด่านนี้สัก 7ด่านนี้สัก70ก็พอเนาะ
ให้เวลากูหายใจบ้าง
กดเรื่อยๆมาเรียงเรียงเอาหัวฟาดเตียง
<chuckles>
<laughs> อีก3ครั้งเราปล่อยเลยอีก3ครั้ง
ฮะ
ทำอะไรตัวเอง
<chuckles>
ตัวเองทำอะไรอ่ะ
<laughs>
ก็ตายนะอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ไม่ตายควาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้ไงวะเฮ้ยกดเอากดเอาป้ายบั๊กเฮ้ย เฮ้ยป้ายบั๊ก
เอ้ยจริงเหรอ <chuckles>
<laughs>
<chuckles> ตัว
เขาไม่ทำอะไรละอ่ะ
ผมไปทำหาพ่อมึงเหรอ
สัก70 สัก 70สัก70พอ
ตัวมึงให้กูแพ้เหรอทั้งนั้นอ่ะ
นี่ เรียบร้อยไป พอละ70ไปมาผ่านเลยมา ผ่านเลยมา
<chuckles>
ผ่านเลย เร็ว70แล้ว
ดูถูกกูเกินไปนะ
<laughs>
กูจะไม่ตายให้ดูมึงคอยดูเถอะ
เอาดิเอาดิ
ไปทางไหน นี่อุ๊ย
เรียบร้อยแตกครับ
อ๋อรู้แล้ว
เงี้ยเงี้ย
เอา
เรียบร้อย <laughs> รู้แล้วแต่ตายนะ
<chuckles>
เอาจี้ เอาจี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ แต่ <laughs> 73แล้วเราให้ผ่านเลยอ่ะ จะได้เท่ากัน
เฮ้ย
อ่ะเอาดิอ่ะ เอาดิ เฮ้ย ด่านสุดท้าย
อ่าใช่แล้วเหรอ
ด่านสุดท้าย ด่านสุดท้ายเราไม่ทำอะไรอันนี้คือ73เท่ากันละแล้วทีนี้เธอจะมากกว่าเราหรือเท่าเราก็ช่างของเธอไป เรียบร้อย <laughs> แพ้ <laughs> แพ้เขาแล้ว
อ่า
ไปเลย เฮ้ยเย้ย โอเคครับครับผมว่า
เธอเธอ เธอ
อุ้ย
นี่ไงเธอเท่าเขาแล้วนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขี้โกงขี้โกงขี้โกง
อ้าว <chuckles>
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดใครชอบใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานผมด้วยนะครับที่สร้างแมปดีๆมาให้ขอบคุณพี่โพขอบคุณ เฮ้ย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 ขอบคุณมิสเตอร์บีเฮ้ย
<chuckles>
ทำไมฆ่าเราอ่ะเธอ
ก็เธอโกงเขาอ่ะ
skin เท่ไหม